สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ High Priestess ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่สามไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ มีคนรักเก่าที่เป็นชาววันจันทร์นะคะ คนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุ ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ หนึ่งเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ อืม ปิดบัง มี มีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มีตัวเลือกทางเลือกขึ้นมา มีการนอกใจนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ไปมีความสัมพันธ์ใหม่ ความสัมพันธ์อื่น อ่า ดึงเข้ามานะคะ สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันมากจนเกินไป ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ต่างประเทศ คนละซีกโลกนะคะ หรือถึงแม้จะใกล้กันก็รู้สึกว่า มันห่างไกลกันมาก จะนัดจะเจอจะคุยกันแต่ละทีดูยากลำบากเหลือเกินนะคะ อืม ประมาณนี้ก็ได้ สามนะคะ เอ่อ สาเหตุที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันอาจจะมาจากคนเก่าของใครสักคนหนึ่งกลับเข้ามา อืม กลับเข้ามาทำให้ มีคนตัดสินใจกลับไปหาคนเก่าๆ แล้ว ยุติความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่หน้าไพ่บ่งบอกขึ้นมาว่าทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าณปัจจุบันนะคะ อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ ไม่มองว่าบางคนอาจจะ อาจจะโฟกัสความสุขของตัวเอง อะไรที่ไม่ใช่ความสุขของเรา อะไรที่เราทำแล้วไม่สบายใจ เราจะไม่ทำ เราจะไม่พาตัวเองไปอยู่ณจุดๆนั้น นะคะ โฟกัสแต่ความสุข โฟกัสแต่สิ่งที่ต้องการ อะไรที่ได้ไม่คุ้มเสีย ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เราจะปฏิเสธทันทีแบบนี้ก็ได้นะคะ สองนะคะ มีโอกาสที่ จะมี คนเข้ามาวนเวียน อืม คนเข้ามาวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นทั้งคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนใหม่ไปเลยอะ อืม นะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่มีการวนกลับเข้ามาก็ได้ อืม นะ บางคน ที่จบกันไปอาจจะมีภาระความรับผิดชอบ ธุรกิจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยัง ที่ยัง ต้องจัดการธุระ อ่ะ ด้วยกันอยู่ ร่วมกันอยู่นะคะ เนาะ เอ่อ อาจจะมีการวนเวียนเข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละ แต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปคคุณ ประมาณว่าคนที่คุณชอบเขาก็ อาจจะไม่ว่าง นะคะ อาจจะไม่ได้ชอบคุณนะคะ ส่วนคนที่เข้าหาคุณ คุณก็ไม่ได้ชอบเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เนาะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูนะคะของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่สิบไม้เท้า <coughs> ไพ่แฮงแมนค่ะ และเป็นไพ่ห้าดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ คุณคิดยังไง เอาจริงๆแล้วอะตัวคุณ ตัวคุณก็ยังไม่ได้ลืมเขาหรอก บางคนทำงานที่เดียวกันด้วยนะ เออ บางคนยังเจอหน้ากันอยู่ อืม ทำให้คุณต้องเอาชนะใจตัวเองมากๆในการ move on แต่คุณก็รู้สึกทั้งหนักทั้งเหนื่อย แล้วก็รู้ว่าการ move on นี้มันยากลำบาก แต่คุณก็ยังมีความพยายาม พยายามที่จะลืมเขา พยายามที่จะทำตัวได้อย่างเป็นปกติ บางคนต้องกลับมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะเป็นงานหนักสำหรับคุณนะ แล้วก็ตัวคุณก็คิดว่า เอ่อ คุณต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ แล้วก็จะต้อง จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เปลี่ยน เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดกับคนคนนี้ให้เป็นแค่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนรักเก่าคนนั้นที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เดินไพ่ Emperor เขามองว่าคุณนิ่งมากเลยนะ เออ ไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อืม มีชาวธาตุลมด้วยนะ มีถุนตุ่นกุมเนาะ อ่า นึกถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขาคิดว่าคุณน่ะ น่าจะลืมเขาไปละ น่าจะแบบไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้สนใจอะไรเขาแล้วอะ อืม นะคะ แล้วก็น่าจะ น่าจะมีแผล น่าจะเจ็บกับความสัมพันธ์นี้พอสมควร แต่ตัวเขาอะก็ยังคิดถึงคุณนะ อืม ทุกครั้งที่เขาลำบาก ทุกครั้งที่เขา มีปัญหา หรือว่าเขา มองซ้ายมองขวาแล้วไม่เห็นใครอะ หน้าคุณก็ผุดขึ้นมาในหัวเขาตลอดเวลา อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถที่จะสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สิบถ้วยค่ะ <coughs> ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เดท ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าเนาะ เอ่อ บางคนนะคะที่เคยสร้างครอบครัวนะคะ เคยมีลูกนะคะ มีธุรกิจอะไรร่วมกัน มีพันธภาระผูกพันซึ่งกันและกัน มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งนะ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่นะคะ ไม่เคยสร้างครอบครัวกัน ไม่เคยมีลูกด้วยกันนะคะ มันก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็น่าจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปเลยอะ ก็คือจะไม่มีการกลับมาอีกแล้ว แล้วก็จะมีต่างคนต่างจะไปมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างจะไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ แล้วก็อาจจะได้เจอคู่ไปเลยก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ Hierophant อ่า ขอโทษค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ เอ่อ Strength นะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่าในเมื่อในอดีตที่ผ่านมาเรากลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้แล้วนะ ปัจจุบันนี้คุณก็ต้อง เอ่อ รับการยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เขาเรียกว่ากลับมารักตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง เดินบนเส้นทางที่ตัวเองเลือกให้ดีที่สุด นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ